สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาเที่ยวชมตลาดนัดสนามหลวง2นะคะบริเวณตลาด เราจะพาไปเที่ยวโซนต้นไม้กันนะคะ สนามหลวง2เป็นตลาดนัดที่กว้างใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็มีสินค้าหลากหลายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมกันนะคะ ดูแต่ละโซนนะคะมีทั้ง ปลา แล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆด้วยนะคะ เราจะพามาชมโซนต้นไม้กันค่ะ มาแล้ววันนี้เราจะมาซื้อต้นไม้กันนะคะ3ต้น50ถูกมากค่ะ ไม่ใช่
อันนี้
ไอ้ที่มันเป็นดอกชันๆน่ะ
อันนี้มันก็พันมัน
ที่มันเป็นดอกชันๆน่ะ เนี่ย
ก็นี่ก็ ที่แบบเนี้ย
เออมันเหมือนกันปะ
3 ต้น 50 บาท
เออ
สามต้นนะไม่ใช่สามต้นปะ
ก็3กระถางอะ
เหรอ
เออ
ก็เห็นว่าสามต้น
ที่นี่ถูกอ่ะ
นี่แบบนี้ก็สวย
มันรวมกันได้ปะล่ะ
เอาไปใส่
เนี่ยต้นที่ เราจะมาหาซื้อต้นคุณนายตื่นสายกันนะคะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้ดอกเดซี่สวยมากเลยค่ะราคาไม่แพงนะคะต้นไม้ที่สนามหลวง2นะคะ โกศล เดี๋ยวเราเอาโกศลไปต้นหนึ่ง แล้วก็จะเอาตัวคุณนายตื่นสาย เดี๋ยวเอาโกศลไปต้นหนึ่งเนาะ
หลักสี ไมโครสอน
ใช่ไหม ร้านเดียวกันมั้ย
นี่แถวนี้กำลังมา คนละร้าน
คนละร้าน
ถามได้พี่เพราะอะไรดี
อันนี้กับอันนี้มันรวมกันได้ไหมคะ
คนละราคา
อ๋อคนละราคา
อันนี้ก็ได้ต้นอะไร
คุณนาย
อันนี้คุณนายและอันนี้อะค่ะ
คุณนายเหมือนกัน
อ้าวเหรอ <laughs> แล้วที่เขาเรียกอะไรแพรเชียงใหม่
แพ้เส้นไหนตัวนู้น คุณนายตื่นสาย มีหลายพันจ้ะ
อืม
เอาหลากสีโอเค
เลือกเอาเลยค่ะพี่25 5ต้นร้อยอันนู้น26ต้นร้อย
นี่เป็นขายเป็นต้นเหรอ
ขายเป็นกระถาง
<laughs> นี่แหละที่เขาเขียนว่าต้นแล้วก็เลยงง
ต้นก็ได้พี่นะต้นละ 25 บาทเนี่ยต้นนึงเนี่ย25 บาท
อ๋อ เออเราก็เลยบอกเรา นี่ก็ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะต้นเขาขายเป็นต้นอย่างนี้เหรอ
เลือกได้เลยค่ะ
อันนี้มันตายมากง่ายไหม
ไม่ค่ะเลี้ยงเหมือนกันเลยค่ะปักชำอันนี้ปักชำมานะคะยังไม่มีราก3-4
เลี้ยงเหมือนกับ
วันถึงจะมีนะคะเพิ่งปักมา
อ๋อ แต่
อ๋อเพิ่งปัก
ไปไม่ตาย
ไม่ตายค่ะก็พี่ทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย
มา เราเอาไปแยกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปแยกก็ได้ค่ะหรือทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้3-4 วันก็ออกราก
เจ๊ไม่อ๋อนี่ต้นหรือว่า
อันนี้คุณนายนะคะ
ใช่ค่ะคุณนายตื่นสายคุณนายนับเงิน
อันนี้คุณนาย เอาอันนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ ดอกชมพู อ๋อเขาบอกว่าคนละราคาอ๋ออ๋อ
อันนั้นพันธุ์เก่าอันนี้พันธุ์ใหม่
อ๋อ มันสีชมพูไหม
แล้วเจ๊ไม่หยิบเลย
อ่า
เนี่ย
อืม
นี่มันต้นมันแห้งไปแล้วบางส่วน
โซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนโซนสัตว์นะคะจะเป็นพวกปลานะคะ เป็นร้านปลาแล้วก็ด้านในก็จะเป็น หมาแมว นะคะเป็นโซนสัตว์เลี้ยง จำหน่ายพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ ด้านหน้าที่เห็นนะคะก็จะเป็น ตลาดนัดติดแอร์นะคะด้านในจะมีแอร์ค่ะ ส่วนด้านข้างฝั่งนู้นนะคะ ก็ยังมีโซนของเก่าอีกนะคะ สำหรับวันนี้เดินพามาชมแค่ในส่วนของ ร้านขายต้นไม้นะคะ และเราก็ได้ต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้วและทีมงานเครือข่ายมาแล้วทุกท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ